การทำตนให้พ้นจากอาสวะกิเลส ให้บริสุทธิ์บริบูรณ์ เข้าถึงอายตนะนิพพานนั้น เป็นเป้าหมายอันสูงสุดของการเกิดมาเป็นมนุษย์ แต่กว่าที่จะเข้าถึงความเต็มเปี่ยมของชีวิตเช่นนั้นได้ ไม่ใช่เรื่องง่ายเลย จะต้องมีหัวใจของพระบรมโพธิสัตว์ ผู้มุ่งมั่น ในการสร้างบารมีอย่างเต็มที่ ในใจน่ะมีเพียงการสร้างบารมีเท่านั้น เพราะนักสร้างบารมี ผู้มีหัวใจเต็มเปี่ยมด้วยการสร้างบารมี ย่อมตระหนักว่าการสร้างบุญบารมี คือภารกิจที่สำคัญที่สุด เพราะบุญที่เราสั่งสมนี้น่ะ จะเป็นเครื่องสนับสนุน ให้เราได้บรรลุ วัตถุประสงค์ของชีวิต บนเส้นทางแห่งการเวียนว่ายตายเกิด ในสังสารวัฏ ชีวิตเราจะดำเนินไปอย่างสะดวกสบาย และจะได้สร้างบุญบารมีต่อไป เป็นบุญต่อบุญ ไม่มีที่สิ้นสุด จนกระทั่งได้บรรลุถึงเป้าหมาย อันสูงสุดของชีวิตได้ มีพุทธพจน์ที่พระสิทธัตถะ สัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสเอาไว้ว่า ผู้ใด ได้ถวายดอกไม้มีค่า มีกลิ่นหอมฟุ้งแก่เรา เราจักพยากรณ์ผู้นั้น ท่านทั้งหลายจงฟังเรากล่าว บุคคลผู้นี้ เคลื่อนจากโลกนี้แล้ว จากแวดล้อมด้วยหมู่เทวดา เกลื่อนกล่นไปด้วยดอกมะลิ จากไปสู่เทวโลก ภพของบุคคลนั้นน่ะสูงเสียดฟ้า สำเร็จด้วยทองและแก้วมณี วิมานทั้งหลายอันเกิดด้วยบุญกรรม จักปรากฏ เขาจะได้เสวยเทวราชสมบัติ74 ครั้ง จากแวดล้อมด้วยนางอัปสร เสวยสมบัติ จากได้เป็นพระราชาในแผ่นดิน ครอบครองพระสุธา300 ครั้ง จักได้เป็นพระเจ้าจักรพรรดิ75 ครั้ง จักเป็นใหญ่กว่ามนุษย์ เสวยบุญนั้นประกอบด้วยกรรมของตน ไม่ไปสู่วินิบาตนรก การบูชาบุคคลที่ควรบูชา บูชาถูกเนื้อนาบุญด้วยอามิสบูชา แม้ว่า จะบูชาด้วยสิ่งเพียงเล็กน้อยในสายตาของชนทั้งหลาย แต่เมื่อทำถูกเนื้อนาบุญอันยอดเยี่ยมแล้ว ไม่ใช่ เรื่องเล็กน้อยนะจ๊ะ เป็นมหานิสงส์ที่ไม่มีประมาณทีเดียว เป็นบุญใหญ่ติดตัวไปข้ามภพข้ามชาติ เหมือนพุทธพยากรณ์ ของพระสิทธัตถะ สัมมาสัมพุทธเจ้าองค์เก่าก่อน ที่พระองค์ท่านได้ทรงพยากรณ์ ผู้มีบุญท่านหนึ่ง ซึ่งเป็นเครื่องยืนยันได้อย่างดี ถึงพลานิสงส์ที่เกิดขึ้น ว่ามีมากมายมหาศาล ไม่อาจจะนับประมาณได้ การบูชาถูกเนื้อนาบุญ จึงเป็นเรื่องที่สำคัญยิ่ง ในวันนี้ หลวงพ่อขอนำเรื่องราว การสร้างบารมีของนักสร้างบารมีในกาลก่อน มาเล่าให้ลูกๆได้รับฟังกัน จะได้มีกำลังใจ และนำไปประพฤติปฏิบัติตามแบบอย่างอันดีงามกันต่อไป ประวัติของพระอริยสาวกท่านนี้ ท่านมีชื่อว่า พระจุนทะอรหันตเถระเจ้า พระเถระองค์นี้เนี่ย มีชีวประวัติที่น่าทึ่งทีเดียวนะจ๊ะ เพราะท่านเกิดเป็นน้องชายของพระสารีบุตร อัครสาวกเบื้องขวา แล้วก็ได้บรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์ ตั้งแต่ยังเป็นสามเณรน้อย ย้อนกลับไปในอดีตชาติที่ผ่านมา พระเถระ ได้บำเพ็ญบุญในพระพุทธเจ้าองค์ก่อนๆท่านได้สั่งสมบุญอันเป็นอุปนิสัย แห่งพระนิพพานในภพนั้นๆตามวาระโอกาสที่จะอำนวย จนมาถึงในกาลของพระผู้มีพระภาคเจ้า พระนามว่า สิทธัตถะ ท่านก็ได้มาเกิดเป็นมนุษย์ สร้างบารมีอีกชาติหนึ่ง นับเป็นความโชคดีอย่างยิ่ง ที่ช่วงเวลาขณะนั้น พระบรมศาสดา กำลังประกาศพระสัทธรรม พระพุทธศาสนาได้ประดิษฐานเป็นที่พึ่งของสรรพสัตว์ทั้งหลาย อย่างเป็นปึกแผ่น พระเถระนี้ได้บังเกิดในตระกูลอันเพียบพร้อมสมบูรณ์ไปด้วยสิริสมบัติ อยู่อาศัยในเรือนท่ามกลางความมั่งคั่ง ของบิดามารดาและหมู่ญาติ เมื่อบรรลุนิติภาวะแล้ว ก็มีโอกาส ฟังธรรมจากพระผู้มีพระภาคเจ้า ที่ไพเราะทั้งในเบื้องต้น ท่ามกลาง และเบื้องปลาย เกิดความเลื่อมใสในพระบรมศาสดา อย่างเต็มเปี่ยม อยากจะเอาบุญพิเศษกับพระองค์ท่าน ก็คิดอยู่ในใจตลอดเวลาว่า เราจะบูชาพระพุทธเจ้า ผู้ทรงพระคุณอันประเสริฐอย่างไรหนอ จึงจะสมควรแก่พระองค์ท่าน แม้แต่ตัวของเราเอง ก็ยังไม่มีโอกาสได้สร้างบุญพิเศษในเวลานี้ ในเวลานี้นับเป็นโอกาสดี เราไม่ควรปล่อยให้ผ่านไป เพราะเนื้อนาบุญน่ะยังมีอยู่ และตัวเราก็ยังมีชีวิตอยู่ และเรายังมีกำลังที่จะเอาบุญได้ เมื่อคิดได้อย่างนี้ ก็ให้สร้างวัตถุที่ควรแก่สมณะบริโภค แล้วก็จัดดอกมะลิ สำหรับเป็นเครื่องบูชา จากนั้นก็ให้ถือดอกไม้ชนิดอื่นอีกมากมาย ซึ่งจัดทำอย่างเรียบร้อยสวยงาม ปานดอกไม้ทิพย์ น้อมเข้าไปบูชาพระพุทธเจ้า ด้วยจิตอันเลื่อมใสในพระพุทธองค์ เหตุอัศจรรย์ก็พลันบังเกิดขึ้นทันทีทีเดียว ดอกไม้ที่ได้น้อมไปถวายเหล่านั้น ได้ลอยขึ้นสู่อากาศ ตั้งเรียงราย เป็นเพดานดอกไม้ เป็นเหมือนร่มถวายกับพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ผู้เป็นอัครนายกของโลก เพียงเท่านั้น มหาปิติ ที่มีอยู่แล้ว ก็ยิ่งทับทวีมากขึ้น พระบรมศาสดา ประทับนั่งในท่ามกลางภิกษุสงฆ์ ทรงมองเห็นกุลบุตรผู้มีศรัทธา ได้เข้ามาถวายดอกไม้เป็นพุทธบูชา และก็เกิดเหตุอัศจรรย์อย่างนั้น ทรงมองเห็นบุญที่บังเกิดขึ้น แก่ผู้มีบุญท่านนี้ และเห็นมหาสมบัติใหญ่ ที่เขาจะได้ในอนาคต บุญนี้น่ะแปลกนะจ๊ะ ทำเมื่อใด บุญใสๆก็จะบันดาลสมบัติใหญ่ ให้เกิดขึ้น รอคอยพระพุทธองค์ ทรงมีญาณอย่างรู้ได้ ทรงมองเห็นสายสมบัติใหญ่ ปรารถนาจะให้เขาเกิดมหาปิติ และเกิดกำลังใจในการสร้างบารมี ยิ่งไปกว่านี้ จึงได้ประทานพยากรณ์ว่า ดูก่อนพุทธบริษัททั้งหลาย